นะครับเรียนเชิญในส่วนของหัวหน้าส่วนราชการนะครับมาเข้าแถวนะครับทางด้าน
ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายปริญญาโพธิสัตว์สมเด็จพระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสินทร มหาวชิราลงกรณ พระวชิ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบนะครับ 72 พรรษาธรรมชาติ เพิ่มปริมาณเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำนะครับ เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติในวันนี้นะครับ ก็ได้เวลาสมควรครับ
ลำดับที่2ครับเรียนประธานนะครับ โดยท่านประมงจังหวัดสระแก้วนะครับได้มีของที่ระลึกนะครับมอบให้กับ
กับพี่น้องประชาชน ทุ่งมหาเจริญ ที่มาร่วมกัน นะครับ พี่น้องนะครับภาคประชาชน ส่วนนะครับไม่ได้ลงชื่อ นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนตำบล ทุ่งมหาเจริญนะครับต้องยังอำเภอนะครับวังน้ำเย็นนะครับซึ่งอาจารย์ชัย ทรัพย์ประสิทธิ์นะครับท่านประธานอำเภอขอประกาศนะครับรักษาราชการแทน เกษตรอำเภอวังน้ำเย็นนะครับของเรานะครับที่ นะครับ จากน้ำเกลือนะครับมาจากมา
ปกติมันดึงได้อยู่นะ
หลากหลายหลากแล้วนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณ นะครับ
พร่องนะครับก็ต้องขอรับไปแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ก็ต้องกราบประทานอภัยนะครับในทุกภาคส่วนนะครับที่อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามทุกท่านที่มาร่วม